ยังเขารู้เราเอาเริ่มเอาจริงแล้วนะครับครั้งแรกเขาคิดว่าคุยกับรัฐบาลได้นะครับขอทำแอค แม่นขอทำแอคอวดประชาชนชาวกัมพูชาหน่อยว่ากูเข้มแข็งโว้ยฮุนเซนนี่เข้มแข็งลูกเข้มแข็งโว้ยยกกองทัพไปพิชิตชายแดนนะครับ ขอให้ประเทศไทยทำเฉยๆหน่อยกูขอแอคอวดประชาชนชาวเขมรหน่อยนะครับ แต่ทหารเขารวมหัวกันบกเรืออากาศ ตำรวจ บอกกูไม่เล่นกับมึงด้วย เดี๋ยวหน้าแตกครับ มันไม่กล้าปะทะล่ะครับ มันไม่กล้าล่ะครับ แน่จริงมึงลั่นกระสุนมาก่อนดิแล้วมึงจะรู้ว่าขี้แตกเนี่ยมันยังไง นะครับ มันไม่กล้ามันรู้ว่ามันแพ้อยู่แล้วแต่ทำเป็นขอแอคหน่อย คิดว่าคุยกับไทยรู้เรื่องว่าขอแอคอวดเขมรหน่อยเว้ยกูจะเรียกคะแนนนิยมหน่อย นะครับ ทหารไม่ยอม เริ่มต้นก็แม่ทัพภาค2ก่อนเลยนะครับ แม่ทัพภาค2ซื่อๆเอ้ยมึงล้ำมาไม่ยอมไม่ยอมไม่ยอมนะครับ ไม่ยอมยกกำลังไปประจันหน้าชักเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไม่เข้าท่าเว้ยฮะแม่ทัพภาค2ไม่เล่นตามบทแล้วนะครับ ยกกำลังไปประจันหน้านะครับชาวบ้านเขาเอ้ยเขมรทำงี้ไม่ถูกนะ เขาก็แห่กันพวกเราก็แห่กันช่วยกันนะครับ ช่วยกัน ไปไม่เป็นนะครับ เก่งจริงยกกำลังมาประชิดชายแดนแล้วมึงลั่นกระสุนมาเลยสิจรวดมึงที่ได้รับแจกมาเนี่ย เอาสิแล้วมึงจะรู้ว่าขี้แตกมันยังไง นะครับ จะได้รู้ว่าขี้แตกเป็นยังไง แต่ดัดสันดานครับปิดด่านไปก่อนนะครับสัก2 เดือน นะครับ ให้แมนอดไปขาดรายได้ว่ากูไม่น่าเล่นบทนี้เลยนะครับ ประทานโทษ ความคิดคุณกับความคิดผมมันก็ไม่ได้แตกต่างกันครับไอ้ห่าอายุแม่นห่างกัน2 ปี 3 ปี นะครับ เราเป็นอดีตนักรบเหมือนกัน แต่ท่านมีบุญวาสนาได้เป็นผู้นำประเทศ แผนการมันก็อ่านกันทันหมดแหละคนรุ่นเรา นะครับคนรุ่นเรามันก็อ่านกันทันหมดแหละ นะ แต่ท่านเล่นเกมผิดแล้วเล่นเกมผิดแล้ว ตอนนี้ไม่รู้จุดธูปบูชาอะไรว่าอย่าให้ลั่นนะ อย่าให้ลั่นนะ ลองให้ปืนใหญ่ลั่นมาเข้าฝั่งไทยสักนัดหนึ่งสิ ลองดิ แล้วจะรู้ว่าขี้แตกนี่มันยังไงนะครับต้องเรียกว่าสงครามครั้งนี้เป็นสงครามขี้แตก ต้องใช้เครื่องบินรบครับอย่าไปให้ทหารราบปะทะกัน นะครับ เสียงปืนแตกเข้ามาเนี่ย เครื่องบินรบขึ้นบอมให้ปูพรมเลยนะครับ ปูพรมเลยนะครับ ลุกรบจบเร็วนะครับ ฐานอากาศไทยเนี่ยต้มน้ำชงกาแฟเข้าไว้นะครับ บินเอาเครื่องบินขึ้นไปนะครับกลับมาเนี่ยมากินกาแฟเนี่ยแก้วกาแฟยังอุ่นอยู่เลยนะครับ จบแล้วนะครับ และมีหนึ่งฝูงเนี่ยอย่าบินไปชายแดนนะครับ อย่าบินไปแค่ชายแดนนะครับ บินไปบ้านฮุนเซนนั่นเลย นะครับ บินไปโน่นเลยเอาไปฝากบ้านฮุนเซนนั่นเลยครับ ไอ้พวกหนีคดีประเทศไทยที่ไปอยู่อาศัยบารมีอยู่แถวนั้นคอนโดแถวนั้นก็จะได้ไปด้วยกันนะครับ ถือว่าประหารชีวิตไปทีเดียวไปเลยนะครับ เครื่องบินขึ้นจากดอนเมืองเนี่ยแทนที่จะแถซ้ายไปช่วยทางช่องบกแม่นบินตรงไปเลยนะครับ ไปพนมเปญเลยครับเอามันจะได้จบๆนะครับ บางทีหุ่นยนต์เวลามันสั่งการมันอยู่ที่สมองนะ อยู่ที่สมอง อยู่ที่คีย์อยู่ที่สมองครับ มันต้องไปบ้านฮุนเซนเลยครับ ฮุนเซนใหญ่ที่สุดในกัมพูชาครับ ต้องไปกดโน่นไปเลยนะครับ ถ้ารบภาคพื้นดินกับฮุนเซนนี่เขาเก่งครับฮุนเซนเขาเก่งเป็นอดีตนักรบเก่านะครับรบกับเขมรแดงมาอะไรมาเนี่ย แต่ฮุนเซนไม่เคยเป็นทหารอากาศนะครับ โน่นเลยครับ และ ชาวบ้านชอบใจด้วย เพราะชาวบ้านกัมพูชายากจน ไม่มีจะแดกนะครับแต่ฮุนเซนนี่บ้านแม่อย่างปราสาทราชวัง นะครับ แล้วถ้าท่านเตียบัน ได้ขึ้นครองเขมรนะ ผมว่าเตียบันกับประเทศไทยเขาเป็นคนไทยเชื้อสายเขมร ก็จะเป็นมิตรประเทศที่ดีต่อกันทำมาค้าขายกันนะครับก็ขอให้ท่านเตียบันได้เป็น ผู้มีอำนาจสักทีนะครับโดนฮุนเซนบีบกันมาทั้งที่ร่วมรบกับฮุนเซนมานะท่านเตียบันเนี่ย ร่วมรบกันมานะครับ ฮุนเซนไม่เคยไว้ใจใครนะครับเพื่อนอีกคนที่ร่วมรบมาให้เป็น ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็กลัวเพื่อนจะหักหลังนะครับ กลัวเพื่อนจะหักหลังก็เอาลูกกับลูกมาแต่งกันนะครับ เตียบันเนี่ย ทหารจะรักนะครับ พลเอกเตียบันเนี่ยนะครับพลเอกเตียบันนะครับ จะสนิทกับคนไทยครับเตียบันเนี่ยนะครับ แต่ฮุนเซนนี่คุยภาษาคนไม่ค่อยรู้เรื่องครับไอ้ฮุนเซนนี่คุยภาษาคนไม่ค่อยรู้เรื่อง นะครับ ต้องชายแดน ทหารก็มียิงใส่เรามีกล้องอินฟราเรด อ๋อแม่หนูไม่ต้องกลัวลูกไอเนี่ย ไอ้กล้องอินฟราเรดกลางคืนอะไรเนี่ยนะ หรือว่ากล้องติด ที่มองได้แค่200 เมตรอะไรอย่างเงี้ยนะ เอาอย่างนี้ลูก ขอให้น้องๆทหารเนี่ยเบาใจได้ พิกัดจอดของฝั่งเขมรเนี่ย เรารู้ยันที่จอดรถมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างของแม่ค้าที่ไปขายของให้เขมรเนี่ย ปืนใหญ่เขาตั้งตรงไหนจรวดแซมเขาตั้งตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยนะครับ ลองให้เสียงปืนดัง10 นาทีเท่านั้นแหละไอ้พวกเหี้ยนี่โดนบ้อมหมดแหละ โดนบ้อมหมดครับ เที่ยวนี้นะครับเที่ยวนี้โดนบ้อมหมดครับ และจะเรียกสงครามขี้แตกนะครับ จะเรียกสงครามขี้แตกนะครับ รัฐบาลก็มาห้ามทหารไม่ได้แล้วครับเพราะท่าน นายก อุ๊งอิ๊งกับท่านภูมิธรรมบอกว่าให้ทหารพิจารณาตามหน้างานไง ให้ทหารพิจารณาตามหน้างานนะครับ ท่านก็จะได้ไม่ต้องรับผิดชอบนะครับมีอะไรก็บอกฮุนเซนได้ นะครับว่าโอ้ เราก็บอกทหารไปให้พิจารณา โดยรักษา ยึดถือแนวทางสันตินะครับ สันติไม่ได้มึงก็สันตีนนี่สันมือนี่นะครับ สันติไม่ได้ก็สันตีนสันมือนี่ ผมไม่ใช่คนคลั่งชาติครับ อีกอันหนึ่งนะ ไอ้หมู่บ้านโรงเรียน บริเวณชายแดนเนี่ย หลุมหลบภัยของเด็กนักเรียนที่คุณครูซ้อมและเอาไปวิ่งเนี่ย มันเหมือนท่อลอดถนน นายกอบต.มึงเอาดินลูกลังไปถมหน่อยได้ไหมวะ คือมันเป็น โพรงอย่างเงี้ยแล้วเด็กไปนั่งอยู่กลางๆเนี่ย ลูกกระสุนปืนใหญ่มันแตกมาเนี่ย มันไม่ได้แตกมามุมเดียวนะเว้ย มึงเอาดินไปกองปิดหน่อย นะครับเอาดินไปกองปิดหน่อยไม่มีดินไปกองก็เอายางรถยนต์ก็ได้ขอชาวบ้านเขา ครูไม่มีรายได้อยู่แล้ว ขอชาวบ้านเอายางรถยนต์ไปกองไว้สัก10 เส้น ไปล้อมตรงเบิมหน่อยไปล้อมตรงเบิมหน่อย ปิดทั้ง4ด้านสิวะและให้เด็กมันวิ่งเข้าไปไม่ให้เด็กไปวิ่ง โหลโหลตรงนั้น เกิดกระสุนปืนใหญ่มันตกมาตรงนั้นแหละแล้วสะเก็ดมันเข้าไปใต้ท่อนั่นล่ะ ไปทำท่านะรีบไปทำท่านะ นะครับรีบไปทำท่านะไปเปิดโล่งอย่างนั้นไม่ได้ ผมเห็นแล้วตายห่า ออกข่าวทีวีว่าเด็กซ้อมหลุมหลบภัยไปนั่งอยู่เหมือนท่อลอดใต้ถนนนะไม่ได้ครับ นะครับ มันแค่ป้องกันสะเก็ดที่มันจะปลิวมา มันต้อง เอายางรถยนต์ก็ได้นะครับไม่นั้นมันเอากองลูกลังมันลำบากเอายางรถยนต์เนี่ย ไปวางซ้อนกันสะเก็ดปืนใหญ่สะเก็ดปืนคอเนี่ย นะครับอย่างน้อยสัก3 เส้นนะครับ สัก3 เส้นนะครับเส้นเดียวเดี๋ยวมันพังมันล้มง่ายนะครับ3 เส้นเรียงกันนะครับแล้วให้สูงท่วมหัว สูงท่วมหัวแล้วดินกรอกกรอกกรอก ไม่มีใครช่วยก็กำลังคนกำลังชาวบ้านช่วยกันเพื่อลูกหลานเรานะครับ เด็กวิ่งเข้าไปเนี่ยมันก็จะได้ปลอดภัยนะครับ แล้วถ้าไม่ได้ทำหลุมหลบภัยอะไรตรงไหนได้นะครับ ท่านก็ทำแถวบ้านท่านนะเอายางรถยนต์นะล้อมเข้าแล้วก็กรอกดินอยู่ข้างในนะครับ ไม่มีอะไรก็ปลูกขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดอะไรไปก็ได้นะครับ ขอบคุณครับท่านพลอากาศตรีอะไรก็ไม่รู้นะครับ นะฮะในพลของทหารอากาศนะครับขอบคุณมากครับน้องนะ เที่ยวนี้กองทัพอากาศได้แสดงแสนยานุภาพ นะครับได้เต็มกำลัง นะครับและชาวบ้านจะไม่ขัดข้องเลยท่านจะซื้อ F3 อะไร F35 F อะไรอย่างเงี้ยนะครับรัฐบาลก็ไม่ขัดข้องนะครับ แสดงประสิทธิภาพเครื่องบินรบให้ เขมรมันดูนะครับในสงครามขี้แตกครั้งนี้นะฮะ ผมเองก็เพื่อนที่เรียนชั้นเดียวกัน พลอากาศเอกวัฒนมณีในก็ได้เป็นแค่รองผู้จัดการทหารอากาศนะครับแล้วก็เกษียณมาแล้วนะครับไอ้ยักษ์เนี่ยนะฮะ ขอบคุณน้องครับที่เข้ามาดูแถมมากดของขวัญให้กำลังใจอะไร ผมอ่านชื่อน้องไม่เห็นนะครับขอบคุณมากนะครับ เขาจะได้รู้ว่ามีเครื่องบินรบไว้ทำไมไงเรามี F16 F5E F อะไร F35 อะไรเนี่ยเขาจะได้ไม่ขัดข้อง นะครับ เขาจะได้ไม่ขัดข้อง มันมีโอกาสกระทบกระทั่งกันได้ตลอดเวลาแล้วครับกับประเทศเพื่อนบ้านเนี่ยนะครับ ไอ้หลุมหลบภัยของเด็กนักเรียนเนี่ยด้วยความเป็นห่วงจริงๆนะเกิดมันปุ้งปั้งเข้ามาแล้วเนี่ย อ๋อชื่อท่านพล อากาศ เดี๋ยวนะ ประธานโทษมันนั่นแป๊บ พลอากาศตรีไพฑูรย์อ๋อไพฑูรย์ขอบคุณครับไพฑูรย์พลอากาศตรีไพฑูรย์นะครับ เป็นนายพลของกองทัพอากาศนะครับ ไพฑูรย์พี่เรวัตขอบคุณนะ ครับ หลุมหลบภัยเนี่ยเอายางรถยนต์ไปก่อนเลยนะ ครับ รีบทำซะรีบทำซะนะครับก่อนวันที่12 13เนี่ยรีบทำซะนะครับเอาไปวางนะครับเอาไปวาง อย่างน้อย2เส้นคู่กันนะวางล้อมเด็กก่อนให้เด็กมันวิ่งเข้าไปในท่อเนี่ยวางสูงให้มาถึงท่อนะครับ2เส้น3เส้นนะครับแล้วเอาดินใส่เข้าไป ดินใส่เข้าไปหมดภารกิจแล้วก็ไม่เป็นไร จะปลูกต้นไม้ได้ครับปลูกต้นไม้ได้ ปลูกต้นไม้ได้เลยนะครับถ้าปลูกต้นอื่นมันไม่ได้ไปรดน้ำอะไรก็ปลูกต้นตะขบแม่นไปเลยนะครับให้ร่มให้เงา พอมีเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นนะต้นตะขบก็ใหญ่ให้ร่มเงาเด็กก็ไปอยู่กัน นะครับไม่มีอะไรกินก็เก็บลูกตะขบกินยังได้เลยนะครับ มันจะได้ยึดดินที่อยู่ในยางรถยนต์น่ะให้จับแน่นไปกับพื้นนะครับอันนี้เป็นบังเกอร์ เป็นบังเกอร์นะครับทำเลยปลูกต้นตะขบเลยครับที่ลานโรงเรียนคุณน่ะ ที่จะเอาชาวบ้านไปอพยพเนี่ยต้นตะขบปลูกไปแล้วไม่ตายครับไม่ต้องไปรดน้ำมันหน้าฝนอย่างเงี้ยนะครับ ปีเดียวแม่งก็ต้นใหญ่แล้วนะครับ เด็กก็ไปหลบตรงนั้นมันก็ไม่ร้อนนะครับ ต้องทำครับต้องทำฮะ ต้องทำนะ ต้องทำครับไม่ต้องไปปลูกต้นไม้อื่นมันรดน้ำไม่มีเวลาไปรดน้ำนะครับผมก็เคยเป็นครูมาก่อนนะครับ เอาชีวิตเด็กนักเรียนให้รอดนะครับ ผมเห็นไปทำแล้วเหมือนเอาท่อสี่เหลี่ยมที่วางให้น้ำลอดใต้ท่อแล้วดินไปถมบนหน่อยนึง แม่ห่าแม่งก็ทำกันหยาบจริงๆนะครับแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยแต่เอาไปตั้งอย่างนั้นน่ะ เอาไปตั้งอย่างนั้นน่ะไม่อยากจะบอกแล้วว่าเหี้ยเอา แท่งปูนไปตั้งแล้วเอาดินกลบหน่อยแดกงบประมาณไปหรือเปล่าก็ไม่รู้ นะครับไม่ได้ขุดให้เป็นหลุมหลบภัยดีๆเลยจริงๆเลยกูก็ปวดหัวนะครับ ตำรวจก็ไปแนะนำเขาหน่อย ทหารก็ไปแนะนำเขาหน่อยว่าขุดหลุมหลบภัยมันต้องทำยังไงนะครับ อันนั้นแม่นเหมือนกับ เอาเด็กไปกองในท่อมันจะ บังได้สองทิศ ทิศเหนือทิศใต้ ด้านซ้ายด้านขวาแม่น สะเก็ดมาก็อัดเข้าไปเต็มๆเลย จีนประกาศเลิกซ้อมรบกับกัมพูชาใช่ไหมจริงหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมไม่ได้ดูข่าวนะครับ ข่าวจีนประกาศยกเลิกซ้อมรบกับกัมพูชาแล้ว โอ้ถ้าจริงมึงขี้แตกใหญ่เลยไอ้เหี้ยเหม็น นะครับฮุนเซนมึงขี้แตกเลยนะครับ จีนเขาเป็นพี่ใหญ่ ผมเวลาไปเจรจาผมไปบินไปคุยกับกระทรวงความมั่นคงของประเทศจีนเนี่ย เขาให้เกียรติประเทศไทยนะครับ ผมไปกับท่านพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายา นะครับไป 2-3 ครั้งนะน่าจะประมาณ3 ครั้งนะครับ เขาให้เกียรติประเทศไทยนะครับเราเนี่ยต้องพึ่งจีน จีนถือเป็นพี่ใหญ่ประชากรเราเนี่ย เกือบ 50-60% แล้วมีเชื้อสายจีนนะครับ จีนเป็นพี่ใหญ่ในการทำสงครามกับยาเสพติดนะครับ ถ้าจีนประกาศซ้อมรบกับกัมพูชาเนี่ยนะ โอ้โคตรสะใจเลยนะครับ มันเปรียบเทียบเหมือนกับหมาผูกโซ่ เวลาเจ้าของผูกโซ่หน่อยคิดว่าจีนถือหางแห้งแห้งจะไปกัดคนนั้นคนนี้นะ พอเขาปล่อยโซ่เข้ามาแล้วแม่นไปไม่เป็นนะครับ ไปไม่เป็นนะครับ เอาเถอะภาวนาขอให้มันเสียงปืนแตกนะครับกองทัพอากาศจะได้ โชว์ศักยภาพให้เต็มที่นะครับ ไอ้ระเบิดที่มันจะครบที่จะปลด ต้องปลดชนวนและทำลายทิ้งนะเอาไปทิ้งที่ กัมพูชาให้หมดเลยนะครับ